สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะ
เสียงอะไร
ก็ ย้ายเต็นท์กลางดึกเลยนะคะ
ฟักฟักฟักลงมานี่นะ ไปนี่นะ
อ่าเอายกไปที่วันบัก
อ่ะ แล้วอัน
สวัสดีครับที่น่ารักต้องย้าย
อันไผ่เอาเอาอันนี้ไปได้ปะเดี๋ยวเรายกนี่มันมัน
อืม
เงิน
มันจะเกือกนะหรือว่าเรายกไว้นี่ก่อนก็ได้นี่
ดูเลย
เออเออ
เอาไป
ทำไมยกไอ้ตัวล่างขึ้นไปเลยไม่เหรอลากไปเลย
ทำไมไม่ยกทั้งทั้งข้างล่างข้างบนไปพร้อมกันเลย
เออ เออพาไอ้
นี่เหรอ
ญาติที่มา เออไปเลยนะเออเออ จบนะ
นั่นเป็นไงล่ะอยากนอนบรรยากาศดีนักล่ะพี่น้องเอ้ย
ไป คุยตัวก่อนไป
ตอนเขากางเต็นท์ไอเราก็ทำกับข้าวเนาะ
งานนี้
งานเข้าพี่น้อง หืม
งูอีกแล้ว
เสียงงู
งูร้อง
งูร้องออดเลย
เนี่ยไปมิ่นหลายมันอันนั้น
สิไปมิ้นเห็นหยังกะดอ
นี่นะฝั่งนี้นะมันลงมันมีกวนเนี่ย
เออ
อืม
ฮะ
นี่ฝั่งนี้
นี่นอนไอ
เออมันจะไม่ได้ชนเลย
นอนชิดอันนี้ก็ได้
เออ
อันนี้มันก็หัวดอยเลยคุณนะเนาะ
เออ
อันนั้นมันอีมันยวงกลางนี่
แม่นไปพี่
เออเอาเถอะอย่างนี้
ไปพูด
นี่ดีนะ
นี่นี่นอนทางนี้ก็ได้นี่อันนั้นมันหัวดอยเด้มัน
กระหันหัวไปพูด
มันต่ำทางด้านโน้นนะ
เออ
ไป
อ่ะหันหัวไปทางไหนด้านไหนได้บ้างนี่
ทั้งพุ่นทั้งพี่
ไปพูดพี่
ยาวให้เขา
เยอะ อามอน
เจ้าสิหันหัวไปทางไหน
มุน
หมุนได้ไปได้สองทาง
ก็หันหัวไปน้ำมันน้องๆก็ได้ตัว
นี่เออ
ไอเดียก็ไปทั้งพุ่นไอ้มาต่อยก็ไปทั้งพุ่น นั่นละ
เดี๋ยว อืมนะครับผมงานเข้าแล้วพี่
มันหัวสิหัวต่ำทั้งพุ่น
ไม่ถ้าเป็นงูตาแหก็ไม่ว่าอยู่ของของสู้ไปอยู่
อันนี้งูกระบะเด้
เออนี่กบะมันจะใครสู้มันล่ะ แค่มันวิ่งผ่านก็ไม่เอาแล้ว ไอ้กิ้วว่ามันปิดรูปิดจิบเลยไม่เข้าไม่ใช่เหรอ
อืม
โอ้ยคิดยังไงเลย
มันไม่เข้าหรอก
มันไม่เข้าหรอกแต่มัน
เออ เออคิดยังไงไม่รู้ของติ๊กกี้อะ
โอ้ต้องหาสมอใหม่อีกแล้ว
เออ
กูตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย
เออ
โอ้ย
สมอเจ้าบ่มีติอันนี้
ไปไป
อ่ะนี่ดู
ต้องย้ายเต็นท์ยัง
เหนื่อย เอฟ ซี
ย้ายเต็นท์ยามดึกนะ
โอ
เอาในที่ตอน้ไหน
ยตายแล้ว
นี่ตอนผมเนี่ย
พอมาต่อยเอากระสอบทานออก
อย่าอย่าอย่าใกล้กันเกินมันมันจะหนวกหู
เออ
ใช่
เอาห่างๆกันโลดสะ
เอาห่างๆกันนิดนึงนี่
แล้วแต่คุณเจ้า
อีกเต็นท์หนึ่งตรงนี้นี่
เออ
อืม
เนี่ยผมน้องน้องน้องอย่าอยู่
ตรงนี้ นี่อีกเต็นท์หนึ่งฝั่งโน้นนี่
เออ
เอาเลย
มันไม่มดบ่
นี่แหละเนี่ยตรงนี้แหละนี่
เออตัวนี้ผมนี่ผมนี่
ค่อยน่ะกลัวแต่มดตรงนั้นนะเพราะว่าเกลือหมาน่ะนะ
เหรอ
มันหลุบนะพี่
อืม
ฮะ
มันหลุบไปเลยนี่
ไปเลยไปเลยผมหาผมชอบอยู่ในหลุม
โอ้ชอบอยู่ในหลุมว่ะ
อยู่อยู่ตรงนี้ก็ได้นี่
อืม ฮะ
ต้องย้ายเต็นท์นะครับ
คอยอันนี้กันคอยนี่ได้ปะ จะเกะกะจะรุดสวนไหมนี่
ไม่ไม่ไม่
บ่บ่เกะกะบ่เกะกะ
นี่อยู่นี่เจ้านี่ อยู่นี่นี่
มันไม่เรียบนะ
เออ
นี่ได้อยู่นี่นี่นี่เรียบ
เอา
หาหามองเรียบๆเด้อ
อยู่นี่
หามองเรียบเรียบ
เออเออมองนี่มองนี่ก็ได้
อย่าไปใกล้อันตรงหมาเลยเด้อเออตรงพี่ไอ้นายยืน
นี่ตรงนี้นะ
เออนี่ตรง
อยู่นี่
นี่
นี้
เออ
ตรงนี้นี่
เออนี่เรียบ
พอดีเลยนี่จะได้ห่างกันหน่อย
นี่มาว่างไว้สิกัน
อ๋อ
กระเป๋านี่ว่างนี่ก่อน
เจ้าอยากคุยวานน้ำเมียเจ้าบ่
บ่ซุมข่อยเข้ามานอนแล้วบ่ได้คุยกันเด้อ
บ่แม่นละเพิ่นนั่นล่ะบ่อยากให้ไก่เต้นเพิ่น
โอ
ๆไม่มันมัน้จะหนวกหูค่อย
บ่
อ๋อ
นอนไม่ค่อยหลับ
อ๋อ
ไปผมไม่รู้ว่าเป็นคอมีงูเลย
อืมค่อยได้ยินเสียงก็แค่นิดเดียวเดียวก็ไม่ค่อยหลับ
ได้ได้
พวกหนูบ่ได้คุยกันเขานอนนั่นน่ะ หันหลังเบิ่งโทรศัพท์ไผมันหลับโลด
จบเลยใช่ไหม นี่ก็ได้เพราะว่าก็จะได้เดินเข้าห้องน้ำ
พี่บ่าวที่โทก็อยู่นี่เนาะอยู่ใกล้ๆนี่
อืม
เอออยู่ตรงนี้ได้
โอ้ยหนูก็บ่คิดว่ามื้อเจ้าสิไปนอนหันก็เอานอนก็นอนมา
ตรงนี้ก็ได้พี่เอก
เฮ้ย
นี่ตรงนี้ก็ได้นี่ ตรงนี้นี่
เหรอ
เออนี่
ไม่เกะกะหน้าบ้านบ่
ไม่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 
โอ้ยพี่แกผมไม่แกอะไรแกอะไร
นี่ก็ได้นี่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยเอานี่ออกนี่
หูพี่แกอยู่นี่
ไปไป
นอนหน้าบ้านก็ได้ถ้าบ่อันนั้นก็ปิดไฟเอาเนาะเหลื่อมตาเนาะ แต่มาต่อยมันก็ออกหลังบ้านแหละเพราะว่ารถไฟฟ้าอยู่หลังบ้าน
อ้าว พี่บ่าวบ่นอะไรพี่บ่าว
เออ เยอะแล้วนี่หูพี่ไก่
หนูเหรอ
พี่เอกนอนหน้าบ้านนี่ก็ได้นี่
ไม่งง เอาแยะ
เอาเร็วงูลายเทลับพี่น้อง
มันเห็นแล้วน่ะ
กลางคืนพวกหนูไม่เคยเดินสวนยางนะ แต่ไอ้พวกหมาน้อยพวกนี้มันก็ไม่รู้อะนะเพราะว่ามันอยู่ใต้ใบไม้ใช่ไหม ถ้าอยู่ใต้ใบไม้นะมันก็ไม่เห็น
มันยืดเสียงดังเก๊กๆหางมันดิก
อืม
หางงูอ่ะ
นี่นะทุกท่านนะครับเป็นของพี่บ่าวเป็นโชคนะครับนะ
ต้มไง
<laughs>
การเคลื่อนย้ายมา
พี่น้องเอ้ยเว้าเราก็เป็นตาอยากหัวเนาะ
เอาย้ายย้ายไปย้ายไป
เอานี่
นี่นี่ผม
ขุดถมไว้ในเด้อมันผิดน่ะนะ
เออเนี่ยครับ
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนนอนทันบ่
เออ
เออเอาเอาเอา
หน้าบ้านก็นอนโลดอย่างนอนก็ได้
โอ้ยใครมาอีก
จ้า
นี่เลยบ่
อะไรนะ
ให้น้องๆเพิ่นออกข้างหลังบ้านก็ได้เพราะว่ามาตอยออกไปเอารถไฟฟ้าอยู่ข้างหลังบ้านอยู่แล้ว
เหรอ
จ้า
อ้าวค่อยนอนใต้นี่ก็ได้กันค่อย
กับปัก
เอาเอาเอา
ปักไม่รู้เดียวบ่
จะได้มีทางเข้าเนาะจอดเข้ารถเอารถเข้า
บ่ได้เอาเข่าดอกเฮาจอดไซก็ได้รถนะ
ใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนแค่ไหน
นี่นะเอฟซีท่านเนาะก็ทำการเคลื่อนย้ายเต็นท์นะครับ
อืม
เจ้าอย่าเตะเตาแก๊สหนูเด้อ
กระทัน หันพันด่วน
อืม
เอา
อืมอ๋อ
ถ้าไม่ย้ายก็ไม่ได้ครับ
อันนี้ผมเอาประตูพอนี่ผม
ออกทางไหนทีนี้
เนี่ยนี่
เอาทางไหน
ผมยังเอาออกข้างพูด
เมื่อกี้ออกได้หมดเลย
ย้ายกัน
ให้เพื่อนออกรถออกทางไหนก็แล้วแต่เพื่อน
เออ ไม่ต้องผมไม่ลีลามากมายผมอ่ะนี่จบผมนอนแล้ว
อืม
เอา
ผมไม่ใช่คนลีลามากมายนี่จบผม
ใช่ไหม
เบิ้งมอนนอนผู้เปล่าสวดเป็นจังไดพี่น้อง
เจ้าคือเอา
เอาแล้วแต่ผมสิ
เอา ทางเข้าไปทางนั้นน่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผม
เพิ่นโสดเพิ่นเฮ็ดแนว
นี่
เออผมไม่ได้
ใดก็ได้เด้อนี่
บริโภค
ผมไม่ได้ดีการปะนั้น
เอาทางออกมานี่นี่
บ่บ่บ่ติ
แม่จบพอ โอเค
ข่อยสิออกทางนี้ติ
เดี๋ยว มาเสียออกไปหันนะเอาไป
อยากเคยยองตัวนี้
ของพี่เอกเอาเอาตรงไหนนี่หรือ
เออ
นี่ตรงนี้ก็ได้เลยมา
เปล่า
เอาหน้าบ้านเลยนี่
หน้าบ้านเออไปยกยก จะได้ไม่ต้องติดหลอดไฟยากเลยเนาะ
อืม
ทีเดียวก็จบเนาะ
ไปก็จะย้าย
สิเปิดไฟนอนกับบอกน้องว่าเปิด
ที่สาม
เออโอ้ไอ้งูนี่ มันตรงชัดนะนี่
พากันนอนเลยคิดว่าเห็นเหล็กบ่
โอ้ยจะคงจะไป จะวางวางงูต้องนอนขึ้นกัน
บอกว่าเจองูยังนอนเฉยอยู่เลย
อ้าวคนนึกคุณเล่นเนาะ
ใครเป็นคนเจอพี่
น่าสองคนนั่นแหละ
ฮะ
งูไม่มีงูไม่มีขึ้นมา
คนนึกว่าเล่นเนาะนึกเล่นเนาะ
นายบอกเป็นคนเจอน่ะ
อืม
งูไม่มี
งูไม่มีงูไม่มีอ่ะนะ
อืม
ไม่ได้จะเลี้ยวหัน
มีงูมีงูดิ
ไหนได้มีงูมีงู
ย้ายเต็นท์กันกลางดึกนะท่านผู้ชม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยระวังเขาลงด้วย
โอ้จ่ายแล้ว
สุดลึก ไปไปไป
<laughs>
นึกไอ้กี้ไม่ย้ายอยู่นี่ใช่เปล่า
โอ้
เหรอ
ผม
ระวังไอเดียนอนกลนเสียงดังนะ
ผมก็ย้ายอยู่
เออ
นี่แหละผม บอก เอามานี่มานี่ จะขวางทางเขาไร
บ่ได้ขวางดอก
อืม
นี่ละนี่ละนี่ละ
ข้างหลังเพื่อน
ผมนอนใกล้ๆพี่ผมนี่
เอาก็เพื่อน
นอนไม่ได้ห้าม
ผมก็ออกทางเดียวกับเขานี่ฮะเขาออกทางนี้ผมก็ออกทางนี้
ห้ามจะเข้ามาหากันเลยจบอ่ะ
เออแม่น
ออกมาจากเต็นท์ละชนกันเลยเนาะ
เออออกมาหัวสู้กันเลย
เออฮานอยพูดได้
เออเอา นะฮะ
เดี๋ยว
นี่จะไปเราไง
สุดยอดไหม
โอ้โห
เดี๋ยวเราขยายก็ได้สายไฟ
ก็มีเรื่องให้ตื่นเต้น
นะ
เดี๋ยวลงคลิปก่อน
อื่นๆอีกเนาะอีกทีท่านนะครับนะสรุปเราก็นอนกันแบบนี้นะฮะ
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้ตรงนี้นะ
ย้ายกลางดึกพี่น้องเอ้ย
จากจัดระเบียบกันเรียบร้อย
หลังจากที่กางเต็นท์ตั้งแต่หัวค่ำนะ
กลายเป็นว่านะครับนะนอนแบบนี้แหละนะฮะ
ใครเป็นคนคนเจองู
หมา
หมา หมากับแอดไน
แล้วเชื่อหมาไหม แล้วเชื่อหมาไหม
ไม่ พอเห็นหมามันก็เขี่ยเล่นๆกันตลอดเขาก็นึกว่าบ่มีหยัง
เออ
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอ้
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออเดี๋ยวค่อยถอยถอยดักเข้านี้เด้อสินั่งท้ายกระบะนะ
เออแล้วแต่เจ้า
ที่หามองนั่งคักๆอยู่ นี่ครับเราเอาไว้นั่ง
ไปปักปืนปักไฟมา
นี่เดี๋ยวที่ถอยเข้านี้
คอยได้บ่
ไหนอยู่ดอก
มีการรถไฟบ่
พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะพี่น้อง สวัสดีค่ะ